สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนพรไทยใหญ่ ชื่อเล่นชื่ออ้อนแอนค่ะ จบมาจากโรงเรียนเมธีวุฒิกร จังหวัดลำพูน
ดิฉันนางสาวสกุณาไม่มีชื่อสกุล ชื่อเล่นชื่อเบิร์ต มาจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสอง อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวคำขินลุงตาลค่ะ จบจากโรงเรียนหางดงราชอุปถัมภ์อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวกชกรกล้าหาญ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่หนึ่ง คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สาขาเศรษฐศาสตร์เกษตรค่ะ
เข้าคณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่สาขาทั่วไปในรอบแฟ้มสะสมงานครั้งที่หนึ่งค่ะ
เข้าคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สาขาทั่วไปในรอบโควต้าค่ะ
หนูเข้ามาในรอบสองค่ะ รอบโควต้ามชค่ะ
หนูเข้ามาคณะนี้ได้ในรอบสามรอบแอดมิชชั่นค่ะ
พ่อทำอาชีพชาวสวนนะคะ ส่วนแม่ทำเป็นแม่บ้านค่ะ
ที่บ้านประกอบอาชีพเกษตรกรนะคะ พ่อแม่ปลูกข้าวไร่ค่ะ ข้าวโพด แล้วก็ถั่วแดงค่ะ
ครอบครัวของหนูทำงานเกี่ยวกับรับจ้างทั่วไปค่ะ แล้วก็มีรับจ้างทางด้านการเกษตรด้วยค่ะ ในช่วงหน้าร้อนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ถ้าถามว่าทำไมอยากเข้าคณะเกษตรนะคะ เพราะว่าหนูชื่นชอบในธรรมชาติและป่าไม้ค่ะ ก็จึงมาเรียนในสาขานี้คณะนี้ค่ะ แล้วก็เป็นอาชีพที่คู่ควรกับชาวไทยมายาวนานด้วยค่ะ จบไปก็แบบว่ามีอาชีพรองรับสูงค่ะ
เหตุผลที่เลือกมาเรียนที่นี่เพราะว่าใกล้บ้าน แล้วก็มีหลักสูตรที่น่าสนใจค่ะ และเหตุผลที่สำคัญกว่านั้นก็คือ ทุกวันนี้ประชากรทั่วโลกมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น โลกก็ต้องการอาหารมากขึ้น คณะเกษตรจึงเป็นสาขาที่ดิฉันสนใจ
แล้วก็ที่สนใจในคณะเกษตรนะคะ เพราะว่าหนูเป็นคนที่รักธรรมชาติ ชอบอยู่กับป่าไม้ ชอบอยู่กับธรรมชาติมากๆ ไม่ค่อยอยู่กับผู้คนเท่าไหร่อะค่ะ ก็เลยสนใจคณะเกษตรมช ก็มีคนถามนะคะทำไมถึงเข้ามช หรือเข้ามหาลัยอื่นที่มันเน้นด้านการเกษตรกว่านี้แต่หนูคิดว่ามหาลัยมชเนี่ยก็เป็นมหาลัยที่ดีที่เป็นทางเลือกของนักศึกษา หนูก็เลยคิดว่าที่เนี่ยดีที่สุดสำหรับหนูแล้ว
เหตุผลที่หนูเลือกเข้าศึกษาในคณะนี้แล้วก็สาขานี้นะคะ เพราะว่าหนูเป็นคนที่ชอบทางด้านเศรษฐศาสตร์ แล้วก็สนใจเกี่ยวกับธุรกิจทางด้านการเกษตรด้วยค่ะ เนื่องจากหนูเป็นคนที่ชอบวิเคราะห์ แล้วก็ชอบเรื่องของด้านเลข แล้วก็วิทยาศาสตร์ด้วยค่ะ
ถ้าจบคณะนี้นะคะ หนูอยากเป็นผู้พิทักษ์ป่าค่ะ อยากดูแลสัตว์ป่า แล้วก็ป่าไม้ธรรมชาติตามในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำค่ะ
อาชีพในอนาคต ที่ใฝ่ฝันและอยากเป็นก็คือการได้ไปเรียนต่อต่างประเทศ และการได้เป็นนักวิจัยค่ะ
ในอนาคตเนี่ยค่ะหนูก็อยากเป็น นักกรมป่าไม้ ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมสัตว์ป่าใน ในป่าค่ะ
โตขึ้นหนูอยากจะทำงานเกี่ยวกับการวางแผนพัฒนาแล้วก็การผลิตเกี่ยวกับโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านอื่นหรือทางด้านการเกษตรด้วยค่ะ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุนการศึกษาจากมูลนิธิพัฒนาเกษตรมชนะคะที่ได้ให้ทุนการศึกษาสำหรับหนูนะคะเพื่อเป็นค่าศึกษาเล่าเรียนสำหรับการศึกษานี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ